แม่วัวออกลูกเป็นพญาวัว ลักษณะเด่นถูกต้องตามตำราโบราณชาวบ้านเชื่อให้โชค ฮือฮาแม่วัวท้องที่7ให้ลูกออกมาลักษณะเด่น ถูกต้องตามตำราโบราณเจ้าของเชื่อเป็นพญาวัว มาให้โชคตั้งใจเลี้ยงไว้อย่างดีใครมาขอซื้อคงไม่ขายพร้อมเผยก่อนหน้านี้ฝันเห็นแต่วัวมาตลอด ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่าที่บ้านใหม่วิไลวันม.4 ต่อพญาวังอบึง3,000จอเพชรบูรณ์ได้พบแม่วัวออกลูกมาสุดแปลกลาหน้าเด่น ถูกต้องตามตำราโบราณหน้าแดงหางดอกคาต่างปากคาบแก้วเจ้าของเชื่อเป็นพญาวัวมาให้โชคตั้งใจจะเลี้ยงดูเก็บไว้หากมีคนสนใจมาขอซื้อต่อคงไม่อยากขาย พร้อมเผยความฝันสุดผูกพันก่อนได้พญาวัวมักจะฝันเห็นแต่วัวตลอด นายมงคลท้วมงามอายุ 39 ปีได้พาไปดูลูกวัวสุดแปลกที่เชื่อว่าเป็นพญาวัวจะมาให้โชค และเป็นวัวมงคลลูกวัวตัวกล่าวเป็นเพศผู้ลักษณะเด่นถูกต้องตามตำราโบราณคลอดออกมาเมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่ 20 มิย.เวลาประมาณ 3:15 น.ทันทีที่ได้เห็นลูกวัวก็ต่างพากันแปลกใจ กับรูปร่างลักษณะที่เห็น เพราะตั้งแต่เลี้ยงวัวมานาน10 กว่าปี เพิ่งได้ลูกวัวลักษณะเช่นนี้เป็นตัวแรก โดยพญาวัวตัวนี้ได้คลอดออกมาจากแม่วัวที่ซื้อมาจากจยโสธรในราคา 30,000 บาทนำมาเลี้ยงไว้นาน 7 ปีก่อนหน้าให้ลูกมาแล้ว 6 ตัวก็ปกติเช่นวัวทั่วไป กระทั่งท้องล่าสุดท้องที่ 7 ก็ให้กำเนิดลูกพญาวัวตัวนี้สร้างความฮือฮาแก่ตนและคนในครอบครัวอย่างมาก จึงตั้งใจจะเลี้ยงไว้อย่างดีเชื่อว่าเป็นวัวมงคลมาให้โชคแม้จะมีคนสนใจมาติดต่อขอซื้อก็คงจะไม่ขาย นายมงคลเผยว่าก่อนแม่วัวออกลูกชอบฝัน ถึงวัวมาเรื่อยๆวันหนึ่งตื่น มาได้ยินเสียงวัวเลยลงมาดูตอนเวลา 3:15 น.ก็พบลูกพญาวัวส่วนตัวหากมีคนมาขอซื้อก็อยากเลี้ยงไว้ก่อนเพราะหายากและเชื่อว่าเป็นวัวมงคลมาให้โชค